สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเนื้อหาของเรื่องฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ โดยที่เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเนี่ยเป็นสับเซตของจำนวนจริง แล้วก็จะมีค่าของฟังก์ชันนะคะ เป็นค่าคงตัวเป็นช่วงๆนะคะ มากกว่า 2 ช่วง นั่นก็คือในฟังก์ชันขั้นบันไดเนี่ยให้เรานึกถึงขั้นบันไดนะคะนักเรียนมันจะเป็นแบบขั้นๆเนาะอย่างเงี้ย ถ้าขั้นบันไดใช่ไหมปุ๊บนี่มันก็จะเป็นขั้นลักษณะแบบนี้ ฟังก์ชันขั้นบันไดก็เหมือนกัน เขาก็จะเป็นขั้น ก็คืออะไรคะ ลากเป็นขั้นเป็นขั้นต่อกันมาเรื่อยๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันค่าบันได เรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ ฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่แบบค่อนข้างง่ายกว่าฟังก์ชันอื่นเนาะ ก็คือเราจะแค่วาดต่อๆกันเฉยๆนะคะ เป็นขั้นๆไปแบบนี้เนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเขียนกราฟของอัตราค่าไปรษณียากรสำหรับส่งพัสดุไปรษณีย์นะคะทางอากาศ จากไทยไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะมีข้อมูลดังตารางนี้ ข้อมูลนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าพิกัดน้ำหนักเป็นไปตามเนี้ยอัตราค่าไปรษณียากรก็จะเป็นแบบข้างหลังเนาะ อย่างตัวหน้าถ้าน้ำหนักไม่เกิน 1,000 กรัม ค่าขนส่งจะเป็น 950 บาท นี่คำว่าไม่เกินแสดงว่าเท่ากับได้นะคะ ถ้าแบบเป็น 1,000 กรัมพอดีอย่างเงี้ยเราก็จะใช้อัตรานี้ แต่ถ้าเกิน 1,000 ไม่เกิน 2,000 กรัม จะใช้อัตรา 1,450 เกิน 2,000 ไม่เกิน 3,000 1,950 เกิน 3,000 ไม่เกิน 4,000 กรัม 2,450 หรือเราจะเห็นว่าอัตราค่าไปรษณียากรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละอะไรคะ นี่ 500 เนาะ ปึ๊บ จากตรงนี้มาก็เพิ่ม 500 เขาจะเพิ่มทีละ 500 ไปเรื่อยๆนะคะ จากอัตรานี้เนาะ วิธีการของเราก็คือเราจะต้องกำหนดตัวแปรนะคะ ให้ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแกน x อีกตัวหนึ่งเป็นแกน y ของเราเนาะจากฟังก์ชันนะคะ ข้อนี้ครูจะกำหนดแกน x ก่อน แกน x ก็คือแนวนอนนะค่า ของเรานะคะ เราจะกำหนดให้อะไรเป็นแนวนอนดี ตรงเนี้ยเขาบอกว่าอัตราค่าไปรษณียากรเป็นบาทใช่ไหม ครูจะเอาจำนวนบาทที่เราต้องใช้เนี่ย เราจะเห็นว่าพิกัดไหนที่มันคงตัวแบบนี้เนาะ พิกัดไหนที่มันจะคงตัวแบบเนี้ย เราก็จะเอาเป็นแนวตั้ง สมมติเรามีแกน x กับแกน y แบบนี้ใช่ไหม ครูลองทดก่อน เรามีแกน x กับแกน y ฟังก์ชันขั้นบันไดของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม อะไรที่มันคงตัวเราจะเอาเป็น แนวนอนนะคะ ตรงนี้เนาะไม่ใช่ อะไรที่มันคงตัว เราอาจจะเอาเป็นแบบ นี่ อย่างสมมติถ้าอัตราตรงนี้เป็น 950 เนี่ย น้ำหนักมันก็จะเป็นแบบ นี่ 1,000 อาจจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ ครูก็จะสมมุติว่า เอ้ย สิ่งที่มันคงตัวเนี่ยก็คือจำนวนเงิน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือจำนวนกรัมใช่ไหม ครูก็จะสมมุติให้น้ำหนักเนี่ยเป็น x นะคะ แล้วก็อัตราไปรษณียากรเนี่ยเป็นแกน y เนาะ ข้อนี้ครูก็จะกำหนดก่อนเลยว่า ให้ f(x) แทนฟังก์ชันของพิกัดน้ำหนักนะคะ ข้อนี้เนาะ เพราะว่าน้ำหนักเปลี่ยนไปก่อนเรื่อยๆนะคะ ครูก็จะกำหนดว่า ให้ x นี่ ให้ x แทนน้ำหนัก น้ำหนักของใครคะ น้ำหนักของสิ่งของที่ส่งเนาะ น้ำหนักตรงนี้มีหน่วยเป็นกรัม ข้อนี้นะคะ แล้วครูก็จะได้ว่า fx ของครูเนี่ย x เป็นน้ำหนักไปแล้วเนาะ fx ของครูคืออะไรคะ เป็น อะไรเอ่ย อัตราค่าไปรษณียากรใช่ไหม fx ของครูก็จะแทนฟังก์ชัน อัตรา ค่าไปรษณียากร ตรงนี้เขามีหน่วยเป็นบาท x เป็นน้ำหนัก fx เป็น y ของเราเนาะ อัตราค่าไปรษณียากร พอครูได้แบบนี้แล้วปุ๊บใช่ไหม ครูก็มาดูว่าตอนนี้ฟังก์ชันของครูมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นี่เขาบอกว่าอันแรกเลยไม่เกิน 1,000 กรัมใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าไม่เกิน 1,000 กรัม ครูจะต้องจ่าย 950 บาทเนาะตรงนี้นะคะ มา จากนั้นครูก็จะมาเขียนเป็นฟังก์ชันนะคะ fx ของเราตอนนี้ปึ๊บนี่ครูจะเขียนเป็น fx ของครูปึ๊บ fx ของครูมีทั้งหมดอยู่ 7 ส่วน ครูก็จะเขียนรวมกันแบบนี้นะคะนี่ fx ของครูเนาะมี 7 ส่วนนี่ 1 2 3 4 5 6 7 7 ส่วนนี้เขาบอกว่าอัตราแรกเป็นอะไรคะ ครูจะเขียนอัตราทั้งหมดตรงนี้ลงมาก่อนเลยว่า fx ของครูจะเป็นอะไรบ้างเนาะ ตัวแรกก็คือ 950 นะคะ ตรงนี้ครูก็จะเขียนเป็น 950 ตัวต่อไปเป็น 1,450 ใช่ไหม ฟังก์ชันของเราเพิ่มทีละ 500 เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็น 1,950 ต่อไปเป็น 2,450 2,950 3,450 แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น 3,950 นี่อัตราครูมีทั้งหมดอยู่ 7 ตัวแบบนี้ ขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้คืออัตราของครูเนาะ แล้วตรงนี้ก็เขียนเป็นปีกกาค่อมนะคะ ค่อมให้หมดแบบนี้ นี่คืออัตราของเรา เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาบอกว่าในช่วงแรกที่เราจะจ่าย 950 เนี่ย น้ำหนักต้องไม่เกิน 1,000 กรัม นี่ น้ำหนักต้องไม่เกิน 1,000 กรัม ปึ๊บ ครูก็จะได้ว่า x ของครูเนี่ยต้องเป็นไงคะ ไม่เกินใช่ไหม เดี๋ยวนะ x ต้องไม่เกิน 1,000 กรัม แสดงว่า x ของครูเนี่ยต้องเริ่มจาก 0 เป็นต้นไปเนาะ ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ครูก็จะได้ตรงนี้ แล้ว x ของครู ปึ๊บ ก็จะอยู่ตรงนี้ คำว่าไม่เกิน แสดงว่าเป็นยังไง ไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับได้ ไม่เกิน 1,000 กรัม นี่ครูก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ไม่เกิน 1,000 กรัมเนาะ ต่อไปในตัวต่อไปช่วงที่ 2 เขาบอกว่าอะไรคะ เกิน 1,000 แต่ไม่เกิน 2,000 กรัม เกิน 1,000 แต่ไม่เกิน 2,000 กรัม ครูจะใช้ฟังก์ชันเป็นแบบตัวนี้เลย เกิน 1,000 นี่ ครูก็จะได้ตรงนี้ว่าอะไรคะ เกิน 1,000 แบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไร นี่ 1,000 แบบนี้ค่ะนักเรียน เกิน 1,000 แต่ไม่เกิน 2,000 เราก็จะได้จำนวนนี้ออกมา เนี่ย เกิน 1,000 แต่ไม่เกิน 2,000 เนาะ ตรงนี้นะคะ ขยับเปรียบ x ให้ดูนะคะ ช่วงต่อไป ครูเอาช่วงนี้มาต่อนะ นี่เราก็จะได้จำนวนนี้ ช่วงที่ 2 ที่เป็น 1,950 เขาบอกว่าเกิน 2,000 กรัม แต่ไม่เกิน 3,000 กรัม จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปทีละ 1,000 เนาะ ตรงนี้ครูก็จะลบจากอะไรคะ จาก 2,000 ไปถึง 3,000 ตรงนี้ครูก็ขั้นในแต่ละช่วงเอาไว้ ครูจะเขียนช่วงต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ นี่ช่วงนี้นะครูวางตรงนี้ไปก่อนนะ x จะเป็นสัญลักษณ์แบบเดิมนะคะ แล้วครูก็จะลบข้างหน้าตรงนี้ออก เขาจะเพิ่มขึ้นทีละ 1,000 เนาะ ตรงนี้ก็จะเริ่มจาก 3,000 ไปถึง 4,000 4,000 ถึง 5,000 เนี่ย 5,000 ถึง 6,000 และ 6,000 ถึง 7,000 ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เพราะตรงนี้เขาบอกว่าไม่เกิน 7,000 กรัมเนาะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ครูขยับตรงนี้ออกมานิดนึงนะคะ จากตรงนี้ครูก็จะเอาเขามาสร้างเป็นอะไรเอ่ย มาสร้างเป็นกราฟของเรานะคะ นี่จำนวนนี้จะมาสร้างเป็นกราฟได้ยังไง ครูก็มาดูก่อน กราฟของครูเนี่ย แนวตั้งคือแกน x ใช่ไหม แกน x ของครูเนี่ย เริ่มจากอะไรคะ 0 ตรงนี้เนาะ แกน x ของครูเริ่มจาก 0 ไปจนถึงอะไรคะ 1,000 นี่ x ของครูนะคะ เริ่มจาก 0 ตรงนี้เนาะ ไปถึง 1,000 ต่อไปอะไรอีก นี่ f(x) ของครูเป็นฟังก์ชันอัตราไปรษณียากรเนาะ เขาเริ่มที่อะไรคะ 950 ไปจนถึง 3,950 ครูจะต้องวาดเขาให้พอว่าแบบ เอ้ย จะต้องทำยังไงดีนะ ข้อนี้ต้องทำยังไงดี เดี๋ยวนะ ครูแทนค่า แบบนี้ y ของครูเป็นแนวตั้งเนาะ x ของครูเป็นแนวนอนนะคะ แนวตั้ง ไปจนถึง 3,950 เนาะ ครูจะใช้วิธีการแบบย่นระยะกราฟนักเรียน เพราะว่าถ้าให้เรามาวาดทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะวาดไม่พอ นี่ ตรงนี้ครูก็จะเริ่มวาดกราฟเลย กราฟของครูนะคะ แกน y อยู่แนวนี้ ปึ๊บ อันนี้แกน x อยู่แนวนี้นะคะ อันนี้ครูจะใช้เป็นการย่นระยะกราฟเนาะ นี่ก็คือย่นระยะจาก 0 ไปจนถึงตัวเลขที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าให้เรามาแบบไล่เขียนทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวกราฟของเรามันจะไม่พอ นี่ พอครูได้แบบนี้ปุ๊บ ครูก็จะบอกว่าข้างบนเนี่ยคือค่าของใครคะ ข้างบนคือค่าของแกน y เนาะ แกน y ก็คือ fx ของเรานั่นแหละใช่ไหม เขามีค่าเป็นบาท ส่วนแนวนอน แนวนอนของเราคือแกน x แกน x คืออะไรคะ มีหน่วยเป็นกรัม นี่ตรงนี้นะคะ ครูก็จะเขียนแทนค่าไปเลย เสร็จเรียบร้อยทำยังไงคะ เรามาแบ่งเนาะ แบ่งให้ x ของเราเนี่ยจาก 1,000 ไปจนถึง 7,000 ครูลองแบ่ง ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7แล้วครูก็จะเขียนสเกลตรงนี้กำกับนะคะ ตรงนี้ก็คือ 1,000 ตรงนี้ก็จะเป็น 2,000 3,000 ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก่อน นี่ เขียนไปตามสเกลที่เราแบ่งได้นะคะ 1,000 2,000 3,000 4,000 ตรงนี้ พยายามแบ่งให้มันพอดีกับสิ่งที่เราต้องการเนาะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น 7,000 ตรงนี้คือน้ำหนักของเรา ส่วนแนวตั้งนะคะเป็นบาทเนาะ ครูจะเริ่มที่ 950 ไปเลยนะคะ ข้อนี้ ปึ๊บ ได้ไหม นี่ได้แบบนี้นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน เนี่ยเขาเริ่มที่ 950 เนาะครูก็จะเขียนตรงนี้เป็น 950 1,450 ต่อไปเป็น 1,950 ต่อไปเป็น 2,450 2,950 อันนี้เป็น 3,450 แล้วสุดท้ายไปถึง 3,950 นี่ครูก็ได้ตามแพทเทิร์นแบบนี้ละ เสร็จเรียบร้อยครูก็มาดูนะคะว่าจำนวนของครูเนี่ยเขาต้องการอยู่ที่ช่วงไหนบ้างเนาะครูก็มาดูนี่ช่วงแรกเลยเขาบอกว่าอะไรคะจำนวนของเราเนี่ยเริ่มจาก 0 ไปจนถึง 1,000 ตรง 0 ของเราเนี่ยไม่มีเครื่องหมายเท่ากับครูก็จะวงกลมโปร่งนะคะในช่วงของ 950 เนาะนี่ตรงนี้นะคะนักเรียน ครูก็จะวงกลมโปร่งแบบนี้ไปจนถึงอะไร 1,000 นี่วงใหญ่ไปหรือเปล่า นี้ไปจนถึง 1,000 วงกลมทับเส้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะครูก็จะลากเส้นเชื่อมนี่อันนี้คือขั้นบันไดเนาะ 1,000 เรามีเครื่องหมายเท่ากับครูก็ทำยังไงระบายทึบช่วงต่อไปอะไรคะมากกว่า 1,000 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2,000 นะเรียนช่วงของเรามันก็จะเป็นสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้เป็นโปร่งตรงนี้เป็นทึบครูลากแบบนี้ก่อนปึ๊บนี่ตรงนี้เป็นทึบระบายทึบไปต่อไปตรงนี้เป็นโปร่งตรงนี้เป็นทึบแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วก็ลากเส้นเชื่อมมาหากันตรงนี้เป็นทึบเราก็ระบายเท่ากับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรคะโปร่งลากวงกลมแบบนี้ก่อนเอามาหากันข้างหลังเป็นทึบนี่ต่อไปก็เป็นโปร่งแล้วตรงนี้ก็ลากมาหากัน ตรงนี้ก็ระบายทึบต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโปร่งตรงนี้ก็จะเป็นทึบเนาะลากมาหากันก่อน ตรงนี้ระบายทึบลงไปและสุดท้ายปึ๊บปึ๊บลากเขามาหากัน แล้วก็ตัวข้างหลังระบายทึบนี่นักเรียนเราจะได้เป็นฟังก์ชันขั้นบันไดในลักษณะแบบนี้นะคะก็คืออะไรเอ่ยตัวหน้าของเราเนี่ยจะวงกลมโปร่งตัวหลังของเราจะวงกลมทึบเนาะแบบนี้นะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรคะ ตัวหน้าของเขาเนี่ยไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เราก็เลยวงกลมแค่โปร่ง ดังนั้นครูจะได้ว่าข้อนี้เนาะ ถ้าสมมุติของของครูมี 1,500 กรัม นี่ 1,500 กรัมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ลากขึ้นไปปุ๊บ ชนกับเส้นนี้ ถ้าครูมี 1,500 กรัม แสดงว่าครูต้องจ่ายค่าขนส่ง 1,450 บาท อย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติครูไปที่ 3,000 ของของครูมี 3,000 ปุ๊บ ไปเจอตรงนี้นักเรียน เจอทึบที่ไหนให้เลือกทึบตอบ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมี 2 ตัวใช่ไหม ให้เลือกตอบช่วงทึบนะคะ ถ้าของของครูเนี่ยหนัก 3,000 กรัม ครูต้องจ่ายค่าขนส่ง 1,950 บาท แบบนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชันขั้นบันไดของเราเนาะ ก็เป็นแบบนี้ แค่นี้เองฟังก์ชันขั้นบันไดไม่มีอะไรยากนะคะนักเรียน อันดับแรกก็แค่เอาเขามาเขียนเป็นฟังก์ชันก่อน f(x) นะคะ จากนั้นเราก็เอา f(x) ของเราเนี่ยมาวาดเป็นกราฟ กราฟมันจะเป็นขั้นบันไดต่อกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็มีเนื้อหาสาระของฟังก์ชันขั้นบันไดมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ